ว้าว ตอนนี้แดดเปรี้ยงมากแล้วก็ สัมผัส ลมหนาวมาหน่อยๆนะ อันนี้ใช้เน็ต Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่รู้จะ สัญญาณขัดข้องหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้อะ เดี๋ยวจะพามาดูในวันที่หาดโล่งนะครับ วันอังคารเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดนะ หาดบางแสนก็จะโล่งๆแบบนี้ไร้ร่มไร้เตียง แต่ไม่ใช่วันปิดหาดนะ คนยังสามารถเข้ามา พักผ่อนตามอัธยาศัยได้ เตรียมเสื่อมาปู เตรียมเก้าอี้พับมานั่งกันเอง หาอะไรมากินกันเองนะครับผม แต่ว่าช่วงต้นๆหาดมันก็จะมีร้านที่อยู่ตรงข้ามหาด เขาก็จะ ค้าขายเช่นเคยนะครับผมหยุดค้าขายแค่ริมชายหาด บนหาดทรายเท่านั้นนะฮะ หาดทรายและระเบียง ฝั่งตรงข้ามชายหาดถนน อีกฝั่งหนึ่งก็ค้าขายได้ตามปกตินะครับผม ส่วนใหญ่คนที่มีร้านนะเขาก็จะค้าขายอยู่ริมชายหาดตรงข้ามนะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีร้านที่เช่าเตียงเช่าล็อกเขาก็วันนี้ก็หยุดขายไปหนึ่งวันโดยปริยาย หาดก็จะโล่งๆแบบนี้ นี่เองเองเอง น้ำใสไหมก็จะพามาดูก็ประมาณนี้โซนแหลมแท่นมีปลาตัวเล็กๆด้วย เห็นไหมปลาตัวเล็กๆ คงไม่มีปลาหมึกหรอกมั้งช่วงนี้เห็นเขาฮิตมาจับปลาหมึกกัน น้ำมันจะใสเพราะมีแดดส่องนะ สวัสดีตอนสายครับพี่วุฒิสุดหล่อแน่นอนใช่เลย อันนี้ใช้เน็ต Wi-Fi นะเนี่ยสิบหกเมกะบิต per sec ไม่รู้ว่ามันจะ ไปรอดหรือเปล่าเน็ตพวกนี้มัน buffer เยอะ ใช้ไปสักพักมันอาจจะกระตุกนะครับผม ทนทนไป สวัสดีครับพี่โปรดิวเซอร์มือพระการปีกทองสมองเพชรเอ๊ะอะไรปีกทองด้วย เติมเองนะเติมเอง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงปลายหาดบางแสนกันนิดหน่อยว่าจะไม่โผล่มาแล้วมันสายมัน แดดร้อน แต่ว่ารู้สึกว่าลมหนาวมันแผ่วๆเบาๆ พอให้เราได้รู้สึกถึง หน้าหนาวอุ้ยโฟมมาอีกแล้วเนี่ย ดูสิมาจากไหนยังไม่ลอยกระทงกันเลยมีโฟมมาแล้วนะ ซ้อมก่อนลอยกระทงเหรอถ้าช่วงลอยกระทงยิ่งกว่านี้อีกนะ น้ำใสไร้กระเซ็น เห็นตัวปลา ถ้าไม่มีขยะลอยมานี่ จะดีแค่ไหน เกาะสีชังที่อยู่ต่อหน้าเราก็มองเห็นชัดเจน สวัสดีครับ คุณโตโต้โอ้โหชื่อเท่ พี่โตแสนสุขกลายเป็น โตโต้นะครับผมอือยังกับเพื่อนที่ทีวีบุรพาเนี่ยโตโต้คนค้นคนนะนี่ หนาวไหมคะมีบรรยากาศความหนาวหน่อยๆนะ สวัสดีนะครับคุณชัย โอ้โหโตโต้ทำเป็นเท่ <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย สำเนียงสร้อยแบบนี้มันจะมีแบบ ต้องเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างงี้นะ วูดดี้อะไรอย่างเงี้ยเออ ขี่จักรยานไปกินกาแฟหาดวอนโหไกลมาก ใช่ครับวันนี้ลมลมหนาวนะผมว่า ลมหนาวมาเยือน บรรยากาศ ก็ถึงจะดูแดดร้อนแต่มันก็ไม่ได้ร้อนเปรี้ยงนะเช้านี้ ก็เลยโผล่มาได้นี่ไงอันนี้ใช้เน็ต Wi-Fi นะ ไม่รู้สัญญาณเน็ต Wi-Fi จะแรงหรือเปล่าเอาจักรยานเราไปแค่ปลายหาดพอละ อึ๊บ ไม่ถึงไปถึงอะไรนะไปถึงหาดวอนนี่ไกลไปยางเรายังดุ้งอยู่เลยยังไม่ได้ซ่อมเลย แต่เพื่อนพี่เสื้อแดงไปกินกาแฟที่กาเล็กซี่เออเหรอมีด้วยเหรอกาแฟไม่ใช่ ไม่ใช่ไปบ่อยแล้วเนี่ยเออชอบยุคนอื่นไปจริงๆอยากไปเองอะสิ ใช้สองบัญชีติดตามวุฒิคนรูปหล่อโอ้โห ขนาดนั้น แต่อย่าใช้ชื่อคำว่าเจ้ากรรมนายเวรนะเพราะว่าถ้าเจ้ากรรมนายเวรมาติดตามมันจะเป็นแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรติดตามคุณแล้วอะไรเงี้ยมันไม่เป็นสิริมงคล <laughs> พัดจักรยานเราล้มได้นะแบบเนี้ยเราไม่ได้เอาไม้มาด้วยนะ เราอยู่หน้าไดมอนด์อินนะครับผมตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เจ๊เตียงข้าวต้มเจ๊เตียงนี่ก็วันนี้ก็คนเยอะแยะเห็นไหม เนี่ยเขามีร้านขายตรงข้ามหาดไงเขาไม่ต้องหยุดเหมือนชาวบ้านเขาข้าวต้มเจ๊เปียนข้าวเตียงข้าวต้มเจ๊เตียงข้าวต้มปลาเจ๊เป็ด อ่ามีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวปลาเจ๊เป็ดผมชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวปลามากกว่า แต่ผมรู้สึกว่ามันหกสิบบาทอ่ะ แพงไปหน่อย เช้านี้อาบน้ำยังพี่ยังเลยเจอชูวิทย์ไหม จะเจออีกไงเขาไปน่าจะไปรักษาตัวแล้วหรือเปล่าหรือไปไหนเราไม่รู้ ไม่ค่อยมาแล้วช่วงช่วงนั้นค่อยมาบ่อยอยู่มั้งเห็นพวกพี่ๆที่คอนโดบอกว่าเจอบ่อยอยู่ ช่วงแรกๆตอนนี้น่าจะไปที่อื่นแล้วแต่เขา ขับรถมาเองนะตอนแรกนึกว่ามีการ์ดมีอะไรไหมขับรถขับรถบ้านมาเองเลยนะกับหมาแก สวัสดียามเช้านะครับผมคุณอาชีวะเข้ม อากาศดีนะกลางเตียงพับนอนนะ เดี๋ยวจะปั่นไปดูตรงปลายหาดนะ เดี๋ยวนะปั่นจักรยานก่อนนะ เราไม่ได้เอาอุปกรณ์มา เพราะฉะนั้นก็กระกระกระตุกกระตากกันไปนะเดี๋ยวไปดูที่ปลายหาดเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว วันนี้หาดโล่งนะครับผมเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดทุกวันอังคาร เราอยู่โซนแหลมแท่นล็อกสิบสอง เราจะไปที่แหลมแท่นล็อกหนึ่ง แล้วก็มันก็ติดกับ ปลายหาดบางแสนนั่นเองนะครับผมแถวนี้ที่พักเพียบเคเดรูมเกสต์เฮาส์โกลเด้นบีชบ้านพักแจ๋วเบิร์ดโฮเทลแล้วก็เดอะเซสนะครับผมเลยไปก็เป็นเดอะโคฟแล้วก็เป็นโรงแรม เอส ทู โซนแหลมแท่นนี่ที่พักราคาไม่แพงมากนะเริ่มต้นแปดร้อย วันหยุดก็น่าจะพันอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นโซนหาดวอนภานี่ก็พันขึ้นเพราะว่าน่าจะเป็นโรงแรมใหม่กว่าตรงนี้ก็มีสลับ เจ้าใหญ่เจ้าเล็กนะ ดูมาตรฐานหน่อยก็เดอะเซสเนี่ย แล้วก็จะมี เอส ทู แล้วเดอะโคฟ เพิ่งปรับปรุงมา อ่ะช่วงนี้ก็เราทะลุทะลวงไปได้ ตรงนี้จริงๆปกติจะเป็นที่ตั้งเตียงตั้งเก้าอี้ของพ่อค้าแม่ค้านะแต่ว่า วันนี้วันอังคารทุกวันอังคารเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดหยุดค้าขายริมชายหาดมันก็จะโล่งๆแบบนี้ ลมเตียงเก็บไปหมดแล้วไปหาดวอนโบใครจะไป ไกลขนาดนั้นขี้เกียจปั่น มาแค่นี้แหละ ยางเรายังดุ้งอยู่เลยยังไม่ซ่อมยางไม่ยางไปแตกไกลๆบ้านนี่ ไม่มีรถพากลับนะ ขี่รถดีๆระวังยางระเบิดนั่นนะสิ <laughs> ยางเรายัง ปูดอยู่เลย จะไปไกลทำไมต้องประเมินศักยภาพตัวเองก่อน ศักยภาพแค่นี้ไปแค่นี้ แต่ผมปล่อยลมออกนะ ครั้งก่อนคงสูบเยอะเกินเห็นไหม สูบเยอะเกินอ่ะจนยางมันจะระเบิดแหละ แต่เราสูบตามมาตรฐานนะมันให้สี่สิบห้า ความ ความเข้มอะไรนะความดันของอะไร ของยาง แดดแรง โล่งแบบนี้อาหารจะหาทานยากไหมพี่ ก็หายากกว่าวันปกตินะเพราะวันปกติอยู่ตรงไหนมันก็มีใช่ไหมล่ะวันนี้ก็ เซเว่นหรือว่าช่วงต้นหาดจะมีร้านอยู่เยอะโอ้โหวันนี้น้ำใสแต่เช้า มีลมหนาวแผ่วๆด้วยนะ ปลาตัวเล็กๆก็เยอะอยู่เหมือนกัน พี่ระวังแดดเรียผิวนั่นนะสิใส่ผ้าคลุมแล้วนะตอนนี้ โล่งดีจังแดดแรงใช่แล้วมันมีกลิ่นอายความหนาวมาด้วยนะเช้านี้ สวัสดีนะครับคุณ พี เค ยางปีดแล้วครับนั่นน่ะสิ เดี๋ยวรอซ่อมยางก่อน เดี๋ยวจะซื้อยางสั่งซื้อจากเน็ตมาให้ลุงที่ ล็อกคาล็อกจักรยานนี่แหละซ่อมให้ ใช่วันนี้ลมมาใช่แล้วลมหนาวด้วยนะผมว่าลมหนาว ลมหนาวมาเยือนท้องทะเลบางแสนแล้ว น้ำท่าก็ใสแล้ว แต่ใย ผู้คน ล้างรา กทมแดดแรง ยามเช้าทะเลสดใสสวยงามสวัสดีนะครับผม คุณพริมานก วันพุธตอนกลางคืนน้ำจะลงช่วงไหนคะวันพุธตอนกลางคืนผมไม่ได้ดูกราฟน้ำมานะครับผมวันพุธตอนกลางคืน ถ้าเทียบกับ วันนี้นะเพิ่งดูเมื่อเช้าดูคร่าวๆส่วนใหญ่น้ำมันจะลงตอน ช่วงดึก ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนั้นนะ นี่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงสุดแล้วนะช่วงเช้าเนี่ยแล้วก็จะลงอีกนิดหน่อยแล้วจะขึ้นอีกนิดนึง ระดับน้ำก็ไม่ต่างจากนี้มาก แต่วันนี้เราไม่เห็น อาจจะมองไม่ค่อยออกว่ามันลงเยอะลงน้อยเพราะว่าเขาไม่ตั้งเก้าอี้จริงๆอ่ะถ้าตั้งเก้าอี้นี่มันประชิดเก้าอี้นะเนี่ย ระดับน้ำแบบเนี้ย ชี้ไปที่วัดแสนสุขมีกฐิน เหรอขี่ไปที่วัดแสนสุขโอ้ ไกลนะเนี่ย ฟ้าใสแล้วตอนกลางคืนวันไหนที่ผมพอจะออกไปบางแสนได้บ้างครับเออเหอ ต้องมาถามเราเหรอตาเติ้งเออตาเติ้งต้องถามแมวกวักที่บ้านเนี่ยนะมีแมวกวักไหมอะที่แมวทำมือกวักกวักอยู่อะเออ ลองถามแมวกวักดู <laughs> ว่าแมวกวักจะกวักมือไปไปเมื่อไหร่แต่ส่วนใหญ่แมวกวักจะกวักมือเข้าหาตัวนะเพราะฉะนั้น คือไปไหนไม่ไม่ค่อยได้อะ ปลายหาดที่แสนโล่งโปร่งสบาย การมีความรู้สึกดีกับตนเองความคิดส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกสำคัญค่ะโอ้โห ใช่แล้วคิดถึงแอดเออโห ถึงพี่แอดจะ ประกาศเลิกเล่นดนตรีไปแล้วนะครับผมแต่ เพลงของพี่แอดยังอยู่ในใจเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะครับผมอย่างเช่นวันนี้เช่นกันนะครับผมใครคิดถึงแอดนี่เดี๋ยวผมจะร้องเพลงบัวลอยให้ฟังแล้วกันนะ บัวลอยมันทำยาก มันทำจากมะพร้าวของไทย บัวลอย ไปหากินยากไหมใครรู้ตรงไหนช่วยชี้บอกแอดที อยากกินบัวลอย Free zone ปลายหาดบางแสนนะครับผมวันที่ไร้ผู้คนวันที่ไร้ร่มไร้เตียงมันก็จะเป็นเช่นนี้ ยังมีรถประปราย แต่ว่าผู้คนคงไม่มากมายเหมือนวันปกติ ชลบุรีบัวลอยเยอะมากอ๋อเหรอ แปลงเพลงอีก พี่แอดมินไม่ใช่พี่แอดอ๋อเหรอเล่นมุกตั้งนาน นึกว่าจะไม่มีคนเข้าใจมุกเรา มาจะพามาดู เล็กๆน้อยๆเราก็กลับเอ๊ะสัญญาณมันไม่สะดุดเลยเหรอเนี่ยเราใช้เน็ตอันนี้นะ เน็ต Wi-Fi นะเนี่ย ปกติใช้เน็ต Wi-Fi นี่จะมีแต่คนบ่นว่าสัญญาณไม่ดี รอคนบ่นอยู่ <laughs> พอคนบอกว่าสัญญาณไม่ดีเราลงเลย <laughs> เนี่ยใช้เน็ตได้เนี่ยนะใช้ Wi-Fi เนี่ยสิบห้าเมกะบิต per sec นะ สิบห้าเชียวนะ มันบอกไม่ลด speed ไม่อะไรเนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันใช้ไปสักพักมันจะมี buffer ขึ้นมาแบบคือ buffer คือแบบมันตามไม่ทันอ่ะมันมันชะลอความหน่วงของเน็ตอ่ะ มันก็จะทำให้ เน็ตกระตุกสัญญาณไลฟ์ขาดหายไปบ้าง หาคนช่วยตุก ไม่ตุกสวยมาก อืมก็บางวันก็ใช้ได้ดีเออหน้าทางจากคนไม่เยอะไม่ไม่มีใครมาแย่งใช้เน็ตแน่เลย มันก็เลยใช้งานได้ดี นี่นะครับเราก็มาอยู่ที่ปลายหาดอันนี้ไม่ใช่ไม้นะ อุ้ยแดดร้อน เราต้องคุม เราต้องคุมแบบนี้ ถึงจะ รอดพ้นจาก แดด โอ้ ไม่ไหวปิด แดดลมเลีย แต่นี่ไม่ใช่ไม้นะนี่คือ Pocket Wi-Fi นะฮะ Pocket Wi-Fi ยี่ห้อ ที พี Link นะ เอ็ม เจ็ดพัน อะไรสักอย่างหนึ่ง ร้อน ออกตายในหน้าที่หาดบางแสนนะครับผมปลายหาดบางแสน free zone ล็อกที่แปด อุ๊บอุ๊ย อาจจะชาวอะไรอาจจะชาวซวยอะไร อยู่ตรงไหนครับไม่มีคนเลยปลายหาดบางแสนวันนี้มันเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาดนะมันไม่ค่อยมีคนนะครับผม ลงลงน้ำปุ๊บกระตุกเลยอ๋อเหรอเออนั่นแหละมันก็จะเป็น buffer ของมันอยู่เป็นครั้งคราวนะ ก็ปลายหาดบางแสนนะครับผม free zone ล็อกที่แปด แต่วันนี้มันก็วันวันหยุดค้าขายริมชายหาดมันก็จะโล่งแบบนี้แหละตลอดแนวชายหาดนี่แหละ ดำแต่ยังไม่ไหม้อาจารย์ ราคาเท่าไหร่ครับ Wi-Fi อันนี้ไอตัวนี้มันพันพันกว่าบาทนะจำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่อันนี้พันกว่าบาทนะไอ Pocket Wi-Fi แบบเนี้ย แต่ไอตัวเน็ตอะเน็ตอะพันซื้อเป็นรายปี มันพันกว่าบาทพัน พันสี่หรืออะไรนี่แหละเน็ต สิบหกเมกะบิต per sec อะไรซิมพวกเทพทอซิมมาราธอนอะไรประมาณเนี้ย ซื้อมาครั้งหนึ่งใส่ซิมไว้ก็ใช้ได้ปีหนึ่งเอาไว้ใช้เน็ตอย่างเดียวอะไรประมาณนี้แหละ อ้าวผมอยู่ตรงหาดลุงเก่งใจดี ผมอยู่ปลายหาดนะ อยู่ตรงหาด อยู่ตรงหาดนี้ตรงรถฉีดน้ำเทศบาล ตรงไหนก็ไม่รู้ตรงฉีดน้ำเทศบาลของผมอยู่ปลายหาดนะครับผม น่าจะคนละโซนกันรถฉีดน้ำเทศบาลน่าจะอยู่กลางหาดหลังศาลเจ้าพ่อแสนแน่เลยแต่เราอยู่โซนที่ติดกับนู่นแหลมแท่นนะครับผมและเช้านี้ผมก็จะไปแล้วล่ะเพราะว่า รถจักรยานเรายังไม่ ล้อยังดุ้งอยู่นะ เราก็เลย ไม่ปั่นไปไกลเดี๋ยวไปดุ้งไกลๆเนี่ยมันจะ กลับลำบาก อ๋อใช่ครับโบกมือ บ๊ายบายกันอะไร หารถก่อน ใช่ถูกกว่ารายเดือนรายเดือนเนี่ย ใช้ไปสองเดือน พันสี่บ้าบอ โอ้ไม่ถึงสองเดือนด้วยซ้ำไปใช้มันเกินไปโปรมันเจ็ดร้อยอะนะ เกินไปปั๊บมันปรับเป็นเดือนเลยโอ้โห my god แล้วหาซื้อพวกเน็ตมาราธอนเอาดีกว่าแล้วเบอร์ปัจจุบันที่ใช้ผูกกับพวกบัญชีนี่ก็เติมเงินไว้เฉยๆ แพงเกินอ่ะค่าโทรศัพท์เนี่ย ไปไหนพี่ลุงวุฒิเอ้เลย วุฒิเข้าร่มก่อนใช่แล้วร้อน คุณหลอกดาวไหนงดเลย <laughs> ก็ก็ตอนเช้าไงอันนี้ตอนสายแล้วเออ มันสายแล้วครับผม กลับดีกว่าเราเห็นไหมกลับแล้วเรามาแป๊บเดียวเห็น เจ้าสัวไม่ต้องบ่นซิมเทพรายปีพันห้าสามสิบเมกถูกดีใช่แล้วใช่แล้วสามสิบเมกเลยมันมัน มันแรงเหมือนกันนะสามสิบเมก ไอ้นี่ผมไม่ได้ดูอะไรมากนะสิบห้าเมกก็รู้สึกว่าโอ้ยสิบห้าเมกไปเลยอะสิบห้าเมกรู้สึกจะพันกว่าบาทพอๆกับพันห้ามั้ง ซิม สามสิบเมกนี่ น่าจะแรงของเราของเราครึ่งหนึ่งเองนะของเราสิบห้าเมกะบิต per sec ไปละ กลับโซนแหลมแท่นบ้านเรา กลับมา บางแสน บ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตโศก จาก พ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก อ่ะอันนี้เป็นวันปกติเราปั่นมาได้ เรามาทิ้งท้ายกันโซนนี้แล้วกัน อึ๊บ โอ้ย อยากจะระเบิดไหมนะ อึฟ ปลายหาดบางแสนนะครับผม ร้องเพราะเพราะอะไรถึงร้องอาจารย์ เพิ่งเลื่อนดูเด็กจับปลาสละตรงชายหาดตัวอย่างใหญ่เหรอ ต่อเลยเป็นไหนทักทายจากแก๊งขวานซิ่งเออ แก๊งขวานซิ่งอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ซิ่งแต่ชื่อ แต่ตัวตัวตนจริงๆเหมือนผ้าพับไว้อยู่ในปฐมโอวาท ของที่บ้าน ปฐมโอวาทว่าอย่างไรก็ตามนั้น เอ ไอ เอส ใช้เดือนละสี่ร้อยพอไหวอืมใช่แล้วพวกโทรศัพท์เนี่ย เดือนสี่ร้อยตอนแรกมันก็เดือนสี่ร้อยแหละมันมันโปรครึ่งนึงเราก็ใช้ไปเรื่อยๆยาวๆแต่พอมันมาปรับเต็มจำนวนของมัน เจ็ดร้อยแปดร้อยไม่ไม่ไม่ไหว เช่าอะไรเขาใช้กันเยอะแยะมากมายเผลอๆไปพวกออนไลน์นี่ แพงพอๆกับค่าเช่าบ้านเช่าช่องใช่ไหม น้ำนิ่งใช่แล้วนั่นเนาะทำไมกลัวคนที่บ้านทุกคนนั่นน่ะสิ พวกแก๊งขวานซิ่งเนี่ยไม่มีอำนาจหรอกพวกนี้ แค่ครับผมครับผมอะไรเงี้ยแหละ ทำเป็นบอกเกรงใจเกรงใจแต่จริงๆน่ะกลัวหัวหด <laughs> มีทุกอย่างอะยกเว้นอิสรภาพอะนะ พวกแก๊งขวานซิ่งอะ ผมใช้ทูเดือนละสองร้อยบาทก็โออยู่นะอืมครับผมเออถ้าสองร้อยนี่พอได้อยู่พอคุยกันได้ ต้องไปปรับที่ศูนย์บ่อยๆใช่แล้วมันมันถ้าเราไม่ไปคุยกับศูนย์ไม่นี่มันไม่มี offer อะไรให้เรานะ ชอบจะ ลักกงลักไก่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้ แต่พอไปแบบเหมือนกับจะไปย้ายนั่นย้ายนี่อ๋อเดี๋ยวโปรครึ่งราคาอีกเหมือนเดิมก็ได้ค่ะอะไรประมาณเนี้ยนะ เอาแล้วทำไมไม่ปรับให้ตั้งแต่แรกต้องให้ผู้บริโภคไปต่อนั่นทำลดครึ่งอะไรไม่รู้ ไปดีกว่าเราวันนี้เช้านี้ ดูบางโซนมันก็ไม่ได้ใสมากนะเห็นไหมอุ้ยแต่มีปลาตัวเล็กๆเยอะเลย เห็นไหมไม่ใช่ฝุ่นนะนั่นคือปลานะเห็นไหม ดูดิ ปลาตัวเล็กๆ ปลายังกับฝุ่นเลยอะที่มันตัวเล็กขนาดนั้น ปลานะไม่ใช่ฝุ่น โอเคสำหรับเช้านี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวช่วงเที่ยง เฝ้าดูโปเหมือนดูแลลูกนั่นสิ ไม่น่าจัดการให้เรานะ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวตอนประมาณเที่ยงนะครับโผล่มาอีกทีนึงนะ วันนี้ไปแล้ว